สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณแยกบางลำพูนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาที่วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ มาไหว้พระทำบุญกัน ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันนวมินทรมหาราชนะครับ ซึ่งจะตรงกับวันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในวัดกันก่อน เวลาที่ผมมาตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงเช้าเลยนะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมากราบพ่อหลวงรอเก้ากันที่นี่นะครับ วัดบวรนิเวศวิหาร วันนี้คนก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าตรงกับวันที่ สิบสาม ตุลาคม วันนวมินทรมหาราชนะครับ คนค่อนข้างเยอะนะครับ ขนาดนี้ผมมาประมาณ สิบโมงนะ เกือบเกือบจะสิบโมงด้วยซ้ำยังไม่สิบโมงดีเลย เดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบๆกันก่อนนะ ตรงนี้เขาก็จะมี ดอกไม้ธูปเทียนให้เราไปไหว้พระกันนะครับ ตรงนี้เขามี แจกอาหารกันด้วยนะ มีเป็นโรงทานนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มแจกกันแล้วนะแต่เช้าๆเลย เห็นว่ามีเป็นเหมือนกับทำเป็นส้มตำนะ มีก๋วยเตี๋ยว มีน้ำดื่ม ก็จะอยู่ตรงบริเวณ หน้าพระอุโบสถนะครับ อันนี้ว่าเป็นขนมจีน
ไม่รวมไม่รวมถ้วย
เดี๋ยวผมจะพาเขาไปตรงบริเวณข้างในพระอุโบสถนะ ไม่รู้จะเข้าไปไหว้พระได้เปล่า ไม่รู้ว่าเขาจะมีทำกิจกรรมอะไรกันข้างในนะ เห็นคนเขายืนถ่ายอยู่ข้างนอกกัน อาจจะเข้าได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบๆกันก่อน จุดด้านหน้านี้ก็จะเป็นจุดสำหรับไหว้พระข้างในนะครับ ให้จุดธูปด้านนอกนะครับ ข้างในนี้รู้สึกว่าเขาจะทำ พิธีกันนะ ก็จะมีคนอยู่บริเวณรอบนอกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบริเวณตรงนี้กันแล้วกัน
แต่ก็ได้มาด้วยใจ
อืม ก็คือเขายังไม่อนุญาตให้ไปข้างในนะครับเดี๋ยวให้ทำพิธีกันเรียบร้อยก่อนนะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็จะไปชมบรรยากาศรอบๆกันก่อนนะครับ บริเวณรอบๆก็จะมีประชาชนนะครับที่ว่า มาแต่เช้าเลยวันนี้แต่ละคนใส่เสื้อเหลืองกันหมดเลย ดูสีสันสวยงามอร่ามตา เขาก็มานั่งพักผ่อนตรงบริเวณใต้อาคารนี้นะ เดี๋ยวเราไปเดินดูบริเวณรอบๆกัน เดี๋ยวจุดต่อไปที่ผมจะพาไปก็จะเป็นจุดตรงบริเวณ พระเจดีย์ทองนะครับซึ่งจะอยู่ตรงบริเวณด้านหลังของพระอุโบสถนะครับ อันนี้ก็เป็นกฎระเบียบนะครับห้ามใส่ กางเกงขาสั้นเสื้อกล้ามแล้วก็ ระวังมิจฉาชีพ จุดตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ พระเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุ พระไพลีพินาศนะครับตรงหนังสือ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ พระไพลีพินาศนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน เจดีย์นี่เหลืองอร่าม พอโดนแสงแดดนี่สะท้อนสวยงามมากเลยเดี๋ยวเราไปดู บริเวณรอบๆนะครับก็จะมีพระต่างๆนะ เขาจะทำแบบเป็นห้องกระจกกั้นเอาไว้นะครับ ก็มีชาวต่างชาติมาเที่ยวกันด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นรูปรูปพระอินทร์นะครับเพราะว่ามี เป็นสีเขียวๆนะน่าจะเป็นพระอินทร์ รอบๆก็จะมีพระปางต่างๆนะครับแล้วก็ มาไหว้กันทั้งรอบสี่ทิศนะตรงนี้เขากำลังมีการบูรณะซ่อมแซมนะครับ ไม่สามารถที่จะเดินวนรอบได้นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปตรง พระเจดีย์เลยดีกว่า ช่วงนี้เขากำลังบูรณะซ่อมแซมบริเวณรอบๆพระเจดีย์นะครับตรงจุดนี้นะ แต่ก็ยังเปิดให้เราสามารถเข้าไปชมได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาตรง บริเวณของพระเจดีย์นะครับ ตรงนี้จะมีพระไพรีพินาศนะครับแล้วก็ มากราบไหว้ขอพรกันตรงนี้ได้นะครับ พระเจดีย์นี้สวยมากเลยพอโดนแสงอาทิตย์ เหลืองอร่ามแบบสะท้อนแสงเลย ข้างในนี้ไม่รู้เขาจะเปิดประตูให้เราเข้าไป ไหว้ข้างในได้หรือเปล่ารู้สึกข้างในจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุ น่าจะเปิดได้มั้ง ประตูปิดนะครับแล้วก็ ให้ชมบริเวณรอบๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน เดี๋ยวจุดต่อไปก็จะเป็นตรงบริเวณด้าน ข้างๆของวัดนะครับก็จะมี พระตำหนักอยู่นะเดี๋ยวพาไปชมตำหนักกันก็จะเป็น
ถวายความเคารพ
รูปทรงสมัย
พระเถรานุเถระ
โบราณนะ น่าจะเป็นรัชกาลประมาณรัชกาลที่สี่ที่ห้านะเพราะว่าดูรูปทรงก็สวยงามมากนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน จุดตรงนี้ก็จะเป็นตำหนักนะครับตรงนี้จะเป็น เขาจะมีเขียนเอาไว้นะว่าตรงนี้ ตำหนักจันทร์นะครับ ส่วนหลังนี้จะเป็นตำหนักเพชรนะครับ ก็จะเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะครับสีออก ครีมๆนะอีกหลังนึงก็จะเป็นสีเขียวนะ เดี๋ยวให้ชมบริเวณรอบๆนะครับ ส่วนจุดส่วนจุดตรงข้ามก็คือพระพาสมเด็จพระศรีสุริเยนทรานะครับ ก็จะเป็นพระพาไม้นะ เราสามารถขึ้นไปข้างบนได้นะครับตรงจุดนี้ ก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นแท่น จุดตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างของวัดบวรนะครับถ้าเพื่อนๆมาที่วัดบวรก็ สามารถมาถ่ายรูปตรงจุดนี้กันได้นะครับ ซึ่งเขาก็เปิดประตูเอาไว้นะไม่รู้เปิดทุกวันหรือเปล่า แต่วันนี้เห็นเปิดทิ้งเอาไว้ก็เลย เข้ามาข้างในกัน
สิบรูปแรกที่จะได้ฉลองศรัทธา
และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของภายในบริเวณวัดบวรนะครับ
สมเด็จบรมบพิตร
ในวันนวมินทรมหาราชนะครับ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ